สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube นะฮะ Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook แมงเม่าสำราญนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับวันที่ห้ากันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะตอนนี้ก็ แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้ก็คงจะโฟกัสนะฮะไปที่ สภาผู้แทนราษฎรนะที่จะมีการ ประชุมนัดพิเศษนะฮะเรียกว่าเป็นวาระเร่งด่วน ที่จะต้องมีการโหวตนายกรัฐมนตรี คนใหม่นะครับหลังจากที่ คนที่สามสิบเอ็ด ถูกศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ เรียกว่า ชี้ในเรื่องของจริยธรรมไปนะครับ หลายท่านก็คงติดตามข่าวมา ตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆคงเรียกว่าชัดเจนนะ ทีนี้ก็คงจะเป็นทางการนะครับทางการเพราะว่าผมเข้าใจว่าก็คงตลาดก็คงจะ รับข่าวอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เมื่อคืน <laughs> หลายคนก็ไม่ได้หลับได้นอนนะแบบจริง <laughs> นะผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยนะฮะ คุณทักษิณเนี่ยอยู่นอกประเทศนะตอนนี้นะครับ นะก็เป็นอะไรที่มัน ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าโอ้โหมันวุ่นวายเหลือเกินนะครับในช่วงนี้แต่ว่า ก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับวันนี้แหละนะครับ นะตลาดก็ย่อตัวไปนิดน้อยนะฮะ เมื่อวานนี้ SET Index ติดลบไปประมาณหกจุดนะฮะ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดในฝั่งของอเมริกายุโรปเขียวนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ดัค ตัวของดาวโจนส์เมื่อวานบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ครับบวกนิดหน่อย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ SET Index วันนี้นะครับก็ ทำ new high ระหว่างวันนะครับเมื่อวานขึ้นไปทำจุดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ก่อนที่จะย่อตัวในช่วงท้ายตลาด ปิดไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดห้าห้า แต่ไงก็ตามนะครับในฝั่งของแท่งเทียนนะครับของเซ็ตก็ยก low นะครับทำ high นะเป็นแต่เป็นแท่งสีแดง นะแต่วันนี้ก็คงจะหายกังวลแล้วมั้งครับ <laughs> มันมีข่าวไปพลิกไปพลิกมานะฮะเรื่องของการบ้านการเมืองนิดหน่อยนะฮะแต่ไงก็ตามนะครับ เอ่อ เอ่อตลาดในฝั่งของ <coughs> เอ่อต่างประเทศก็ดูค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวพาไปดูตลาด commodity นิดนึงนะครับ นะด้านฝั่งของน้ำมันดิบนะฮะอ๋อทำไมหมุนนะฮะเดี๋ยวนะครับขออภัยนะฮะ เซตกราฟใหม่ก่อน ตลาดน้ำมันดิบก็ยังยังเป็นภาพที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับยังอยู่ในลักษณะของ sideway นะครับภาพ sideway นะตลาดน้ำมันดิบที่ NYMEX นะฮะ crude oil ที่ NYMEX นะฮะล่าสุดก็วิ่งอยู่ในลักษณะทิศทางของ sideway เหมือนเดิมนะครับแต่ไงก็ตามก็มีการย่อตัวนะฮะพอสมควร เมื่อวานก็ <coughs> ย่อตัวไปประมาณ สี่สิบสาม เซนต์นะครับ หกสิบสาม เหรียญ สามสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรลนะเช้านี้ก็อยู่ที่ หกสิบสาม เหรียญ สิบเก้า เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับมันเป็น sideway ออกข้างนะครับ นะตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนนะฮะก็จะคล้ายๆกันนะครับ นะวิ่งออกข้างนะครับเป็นลักษณะ sideway นะเมื่อวานก็ติดลบไป หกสิบสี่ เซนต์นะครับปิดทำการไป หกสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเช้านี้ก็อยู่ที่ หกสิบหก เหรียญ แปดสิบ เซนต์ต่อบาร์เรล นะส่วน Gold Future ก็ยังเป็นตลาดที่เอ่อเรียกได้ว่าร้อนแรงนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับนะเพราะว่าทำ new high แล้วก็ทำ all time high ขึ้นไปร้อนแรงไปเมื่อวันที่ สอง กันยานะครับวันนั้นบวกไปถึง แปดสิบสาม เหรียญ สี่สิบ เซนต์ต่อออนนะฮะ นะแล้วก็ทำ new high ไปเมื่อวานนะครับเอาเมื่อวันที่สามนะครับเมื่อวันที่สามขึ้นไปทำ new high ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนโดยประมาณ นะล่าสุดก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ สามพันหกร้อยสิบ เหรียญต่อออน บวกอยู่ แปด เหรียญนะฮะโดยประมาณนะครับต่อออนนะครับกราฟเป็น new high เป็น all time high อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีจังหวะพักตัวย่อตัวอยู่พอสมควรเห็นไหมฮะเนี่ยถ้าเราใช้กราฟทางเทคนิคอธิบายมันก็จะง่าย นะครับนะถ้ากราฟทองคำเนี่ยวิ่งขึ้นด้วยเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเป็นแนวรับสำคัญทุกครั้งที่แตะเส้น ห้าสิบ ก็จะ rebound แล้วก็ทำ new high อย่างตลอดมีช่วงหนึ่งที่เป็น sideway นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็เบรกแนวต้าน sideway ขึ้นไปจนได้ นะแต่ใครมีทองคำก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ในโซนเขาเรียกว่า overbought นะครับเรียบร้อยในกราฟสาม time frame ส่วนค่าเงินบาทเช้านี้นะครับ ยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มนะครับยังเป็นภาพเดิมนะครับ นะค่าเงินบาทเช้านี้ก็แข็งค่าขึ้นมานะครับล่าสุด สามสิบสองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับแนวรับนะฮะหนึ่งปีนะครับ สามสิบสองบาทสิบสาม สตางค์ นะก็กราฟก็ยังอยู่ใต้เส้นห้าสิบนะครับแล้วก็เส้นห้าสิบก็เป็นแนวต้านสำคัญของเขานะครับสามสิบสองบาทสี่สิบแปด สตางค์เป็นแนวต้านแนวรับก็สามสิบสองบาทสิบสามนะครับเป็นลักษณะแข็งค่ายังเป็นสภาพอย่างนั้นอยู่นะฮะ อ่ะทีนี้ ตลาดนะครับก็คงจะ ตอบรับไปเมื่อวานความไม่แน่นอนนะฮะความผันผวนแรงต่างก็ว่าไปนะครับเส้นยี่สิบวันยังคงแข็งแรงสำหรับ SET Index นะครับมีการทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับยี่สิบสิงหา ทดสอบครั้งที่สองก็ยี่สิบเก้าสิงหานะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกันยาเกิดแท่งเขียวขึ้นมาแล้วก็ rebound กลับ นะฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพของการฟื้นตัวนะครับค่อนข้างชัดเพียงแต่ว่า ข่าวระหว่างวันนะครับความไม่แน่นอนระหว่างวันก็อาจจะทำให้เหวี่ยง อยู่บ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่า กราฟทางเทคนิคถือว่าดีครับฟื้นตัวขึ้นไป นะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า SET Index เนี่ยมันเส้นสิบวันนี้มันตัดขึ้นไปนานแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เส้นยี่สิบก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือเส้นห้าสิบเส้นเดียวครับถ้าตัดไปก็เรียบร้อยนะครับนะก็ต้องใช้เวลาผมเข้าใจว่า เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันตรงนี้นะครับจะตัดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดซึ่งเป็นแนวต้านที่คุยกับพี่เปี๊ยกเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะน่าจะประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นแนวต้านของฟิโบนะครับ ฟิโบเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็ปัดเศษไปนิดหน่อยก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะฮะประมาณนะครับ ทีนี้เช้านี้ผมจะพาไปดู หุ้นขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับว่า สามกลุ่มที่มีความแข็งแรงบวกอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะที่ผมนั่งรีวิวกราฟแล้วเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดนะครับนั่นคือกลุ่มของ Finance นะครับบวกอีกหนึ่งกลุ่มบวกลบที่กำลังจะขึ้นนะครับเพิ่มทุน นะมันเรียกว่ามันขึ้นจริงๆพวกเราถ้าสังเกตนะครับมันจะมีตัวนำนะฮะเขาเรียก leader งั้นผมจะเริ่มจาก leader ก่อนนะที่จะพูดเนี่ยผมจะพูดจาก leader ก่อนแล้วจะพูดถึงตัว follower นะฮะก็คือตัวตามซึ่งตัวตามตัวนี้มีสองกลุ่มที่เริ่มเห็นแล้วว่าว่ามันจะเกิดขึ้นมานะครับอ่ะเอาตัวนำก่อนนะฮะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับ นะซึ่งก็อย่างที่คุณแบงค์บอกเมื่อเมื่อวันก่อนนั่นแหละว่ามันมี เอ็กซ์ ดี เริ่มมีการเรื่องเดือนเดือนกันยามี เอ็กซ์ ดี เยอะนะฉะนั้น กลุ่มธนาคารน่าจะมีการพักตัวในเดือนนี้นะครับตัวแรกที่ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วแล้วก็พักตัวไปแล้วคือ เอส ซี บี ครับแต่การพักตัวเนี่ยนะฮะมันก็ยังไม่ได้เสียหายทางเทคนิคนะครับนะมันยังอยู่ตรงเส้นยี่สิบวันถ้าปรับฐานจริงๆต้องหลุดเส้นห้าสิบนะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากแนวรับ ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับเป็นเส้นห้าสิบวันแล้วก็เหนือเส้นห้าสิบนิดหน่อยนะครับนะกราฟยังไม่ได้เสียแนวโน้มอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับตัวที่สองคือ K-Bank นะครับ นะแนวรับก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หกร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันด้วยซ้ำไปนะเนี่ยแล้วกราฟเนี่ยมัน ทำเขาเรียกว่าทดสอบแนวต้าน high เดิมตรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า อยู่ นะอันนี้ไม่ลงนะครับนะไม่ว่าข่าวอะไรไม่ไม่ลองลงนะฮะแนวรับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะโดยประมาณแต่ณปัจจุบันเนี่ยกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญถ้าดีดตัวข้ามไปได้ก็เป็นขาขึ้นต่อนะครับนะฉะนั้นใครที่ซื้อมาตรงนี้ก็เรียกว่าได้กำไรแล้วนะครับในภาพนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ บี บี แอล นะครับ เป็นกลุ่มธนาคารตัวใหญ่เช่นกันครับย่อลงมาที่แนวรับพอดีเลยเมื่อวานนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบก็ปิดตรงนี้พอดี เส้นยี่สิบวันนะครับเส้นห้าสิบวันอยู่ข้างล่างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโดยประมาณฉะนั้นแนวรับก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบโดยประมาณ นะอันนี้ก็เป็นเส้นยี่สิบกับเส้นห้าสิบนะครับนะนี่ก็เป็นการพักตัวจาก overbought เห็นไหมฮะ เนี่ยผมถึงบอกว่า overbought ทุกครั้งเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องถามนะว่าต้องทำอะไรถูกไหมนะสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรนี่ต้องรู้ครับนะมันมันมันจะมีการย่อพักตัวเสมอ ทางเทคนิคจะเป็นแบบนั้นนะครับ ชุด B-Boy นะครับนะตัวใหญ่ๆผมจะคัดมาให้ดูนะครับที่กราฟทางเทคนิคเนี่ยว่าดีนะฮะอย่างตัว เค ที บี ก็ไม่ยอมลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เค ที บี เนี่ยวิ่งด้วยเส้นสิบวันด้วยซ้ำไปเนี่ยว่าแรงกว่าตัวใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ ยี่สิบแปดจุดสี่ แนวรับนะครับ ยี่สิบห้าจุดสองห้า แนวต้าน overbought ก็ยังชน overbought ไม่ผ่านนะนะอันนี้ก็เรียกว่าไม่ยอมลงนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ เค เค พี นะครับ อ่าผมจะให้ดูตัวที่เด่นๆนะครับ เค เค พี เมื่อวานย่อมาเส้นสิบวันตรง ห้าสิบเก้าจุดสองห้า แต่ก็แตะเสร็จก็ rebound กลับปิดไปตรงหกสิบบาทนะครับคุณผู้ชมติดลบนิดหน่อยแต่ก็ลงมาจาก overbought แล้วนะครับนะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เป็นแนวรับแล้วนะได้แล้วก็ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดสามก็ตีไปห้าสิบแปดก็ได้ครับเป็นแนวรับถัดไปนะครับอีกตัวหนึ่งคือ ที แคป นะฮะ นะพวกนี้ล้วนแต่เป็นหุ้นที่อยู่ในเรียกว่า High Dividend Yield นะครับก็คือปันผลค่อนข้างสูงเมื่อวาน ที แคป ลงมาที่แนวรับนะฮะห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าแนวรับถัดไปก็ห้าสิบบาทยี่สิบห้า นะก็ห่างกันประมาณห้าสิบตังค์ก็เมื่อวานย่อลงมาจากอะไรครับจาก overbought เห็นไหม นะทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะมันก็จะย่อตัวลงมาฉะนั้นเนี่ยก็เราจะเห็นว่ากลุ่มธนาคารผมเดานะครับ นะไม่ใช่เดานะ ทางเทคนิคเนี่ยน่าจะพักตัว ช่วงนี้จะพักตัวเป็น leader อยู่แต่ต้องแต่ต้องมีการพักตัวกลุ่มที่สองที่เป็น leader นะครับ เขาพักตัวอยู่เช่นกันก็คือ นะฮะกลุ่มของ กลุ่มของปิโตรเคมีเมื่อวานนะครับปตท จี ซี ก็ย่อลงมาที่แนวรับนะ ยี่สิบหกจุดห้า แนวรับที่หนึ่ง ยี่สิบห้าจุดหก ก็ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ก็ได้ครับเป็นแนวรับที่สองเป็นเส้นสิบวันกับเส้นยี่สิบวันนะครับนะเมื่อวานติดลบไปบาทหนึ่งแต่ว่ากราฟชัดเจนนะฮะเนี่ยนะฮะก็ต้องรู้วันนี้ว่าเขาจะ response อะไรต่างๆไหมนะฮะต่อเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองนะครับตัวที่สองคือปูนใหญ่นะครับ นะผมจะให้ดู leader ก่อนเลยเห็นไหมฮะปูนใหญ่ก็ย่อลงมานะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับกับเส้นยี่สิบวัน นะแนวรับที่หนึ่งก็สองร้อยสิบห้านะครับแนวรับที่สองก็สองร้อยสิบเอ็ดเป็นเส้นยี่สิบวันนะครับเนี่ยก็มาจาก overbought เห็นไหมฮะเนี่ยก็จะเป็นภาพแบบนี้ตลอดนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญเช่นกันแนวรับเส้นห้าสิบอยู่ข้างล่างนะครับ ถัดไปนะครับนะก็จะเป็นกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับนะก็จะมีสองตัวที่เป็นเรียกว่าเป็นพระเอกนะครับ <laughs> เป็นตัวเด่นก็คือตรง Echo นะครับเห็นไหมฮะก็ลงนิดหน่อยเมื่อวานนะครับนะแต่แนวรับตรงนี้ฮะสำคัญหนึ่งร้อยสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับเป็นขาขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งคือ จี พี เอส ซี ครับ <coughs> นะครับตัวนี้ก็เป็นกราฟขาขึ้นเช่นกันนะครับแล้วก็ย่อมาที่แนวรับพอดีนะฮะเนี่ยย่อมาที่แนวรับพอดีก็คือแถวแถวเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะฮะเห็นไหมฮะเมื่อวานสี่สิบบาทยี่สิบห้าก็ปิดตรงนี้แหละแนวรับถัดไปก็สามสิบแปดบาทห้าสิบนะครับแต่ก็อยู่ที่แนวรับเช่นกันนะครับงั้นเป็นจังหวะย่อจากอะไรจาก overbought เห็นไหมฮะเนี่ยฉะนั้นเนี่ย <coughs> พวกเรา <coughs> ดูเทคนิคแล้วก็ ตัดสินใจไม่ยากนะก็ดูตามที่ผมสอนแล้วกันนะครับถัดไปนะฮะ กลุ่มที่ พูดกันเมื่อวันพุธเองนะครับนะก็คือตัวของกลุ่มไฟแนนซ์เพื่อนทุนอ่ะผมเริ่มจากติดล้อก่อนซึ่งเขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับเห็นไหมฮะติดล้อทำ new high เมื่อวานครับปิดทำการไปเอ่อยี่สิบบาทสิบสตางค์แตะยี่สิบบาทนะในที่สุดนะครับจากราคาเท่าไหร่ฮะนี่ฮะต่ำสุดนะฮะสิบบาทสิบสตางค์ครับขึ้นมาหนึ่งเท่าตัวนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ใครใครมือไวนะได้ราคาสิบบาทสามสิบนี่ณปัจจุบันก็ขึ้นมาเท่าไหร่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใกล้ใกล้ overbought นะครับ จุด overbought จะอยู่ในกราฟ week นะครับผมจะเห็นนะฮะจุด overbought ของตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบสองบาทก็คือประมาณอีกสองบาทครับ ก็จะเจอแนวต้านที่เส้นสองร้อย week นั่นคือประมาณยี่สิบสองบาทนะเป็นแนวต้านที่ overbought ใน week overbought ในกราฟ day มาแล้วครับแล้วก็ overbought ในกราฟ week ถัดไปยี่สิบสองบาทแนวต้านนะครับแนวรับก็ สิบเก้าจุดสาม นะเป็นเส้นสิบวันนะฮะนี่เป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วครับคือสวัสด์นะครับคุณจุน นี่ฮะสวัสด์ก็ข้ามเส้นสองร้อยมา เมื่อวันที่สามนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับวันที่สี่ก็ ปิดเหนือเส้นสองร้อยแล้ว overbought คือไม่ต้องเดาครับมันย่อได้นะครับจาก overbought ย่อได้ครับนะย่อเสร็จถ้ามันเป็นขาขึ้นจะเปลี่ยนทิศทางจริงๆก็ไปต่อนะฮะฉะนั้นก็นี่คือตัวหนึ่งที่ผมเห็นสัญญาณนะครับว่ามันเปลี่ยนทิศทาง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อ เอ็ม ที ซี นะครับในกลุ่มในในกลุ่มของ Finance ก็ถือว่าเป็นตัวตามนะเป็น follower นี่ครับแนวต้านตรงเส้นสองร้อยนี่จะถึงแล้วนะฮะสี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้านะครับพี่เปียกเพิ่งพูดไปเมื่อวันพุธนี่เองนะฮะ เพิ่งวันพุธนี่เองก็อ่าขึ้นมาซะแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยตอนวันพุธเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยตอนวันพุธอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย สามสิบแปดบาทแนวรับนะฮะตอนนี้มันขึ้นมานู่นแหละครับเกือบถึงเส้นสองร้อยวันแล้ว นะไม่รู้จะตามสวัสด์ไปหรือเปล่านะแต่ว่าติดล้อก็เป็นตัวนำนะครับสวัสด์เป็นตัวตามที่สอง เอ็ม ที ซี ถ้าข้ามเส้นสองร้อยไปได้ก็เป็นตัวตามที่สามนะอ่ะนั่นคือกลุ่มของ Finance นะครับอีกกลุ่มหนึ่งสุดท้ายนะฮะผมจะปิดท้ายเช้านี้เนี่ยจะให้ไปดูกลุ่มที่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคืออะไรฮะอสังหาครับผมให้ดูสองตัวครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีเห็นนะฮะตัวแรกคือ เอ พี ครับ นะเพิ่งทุนเห็นไหมฮะเมื่อวานนะครับ เอ พี บวกไปถึงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเบรกแนวต้านเส้นสองร้อยอยู่นะครับตอนนี้นะครับและ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ย เอ พี นี้ยังไม่ overbought ด้วยนะครับ นี่ฮะเนี่ยเบรกเส้นสองร้อยด้วยด้วย indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ย หกสิบสามจุดสาม นะครับมันจะไป overbought ที่ข้างบนฮะวัดจาก Fibo นะครับน่าจะประมาณนะครับ อ่า แปดจุดสอง นี่ไม่น่าจะไม่น่าจะ overbought น่าจะเป็น แปดจุดสี่ นะครับ แปดจุดสี่ ขึ้นไปเนี่ยจะ overbought นี่เนี่ยเป็นแนวต้านเขา นี่ เอ พี นะฮะเห็นไหมฮะสัญญาณนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่าหุ้นในตลาดเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งกลุ่มที่พักตัวแล้วมันจะมีกลุ่มอื่นที่ดันขึ้นมาเข้าใจไหม เนี่ยที่ผมจะพูดเนี่ยนะฮะชัดๆนี่ก็สองกลุ่มนะฮะเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยมันมาเริ่มมาแล้วแล้วก็แถวสองเขาเรียกหุ้นแถวสอง นะครับนะแล้วก็อสังหานะเริ่มเห็นอีกตัวหนึ่งที่ร้อนแรงเมื่อวานคือศุภาลัยครับเพื่อนทุน นี่ฮะศุภาลัยครับ เนี่ยเมื่อวานบวกไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะแล้วขึ้นไปทำจุดสูงสุดเมื่อวานเนี่ยสิบเจ็ดบาทสี่สิบเบรกเส้นสองร้อยเช่นกันครับ นะตัวอื่นไม่ต้องดูนะฮะผมนั่งดูหมดแล้วมันยังไม่ข้ามเส้นสองร้อยกลุ่มอสังหานี่มีสองตัวที่ข้ามที่กำลังข้ามเบรกเส้นสองร้อยคือศุภาลัยตัวหนึ่งกับ เอ พี นะตัวอื่นนี่ยังยังยังแต่ว่าจ่อ จ่อที่จะเบรกแนวต้านนะครับเนี่ยผมให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้เข้าใจระบบของตลาดหุ้นนะครับว่าเมื่อหุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันขึ้นไปแล้ว overbought เขาเรียกว่า overheat เกินไปเนี่ยนะครับมันจะมีแรงขายเข้ามาสลับได้ นะ แต่นะครับถ้ามันเป็นขาขึ้นมันก็จะขึ้นต่อในอันดับถัดไปมันจะพักตัวสักพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นพักตัวอีกก็ขึ้นพักตัวก็ขึ้นนะแล้วมันจะมีหุ้นแถวสอง นะที่พี่เปียกเน้นเมื่อวานคือหุ้นแถวสอง ว่าหุ้นแถวสองที่พี่เปียกพูดถึงเนี่ยจะเป็นจะเป็นกลุ่มของของไฟแนนซ์ซึ่งก็เราก็เห็น เอ็ม ที ซี ขึ้นมาแล้วเห็นสวัสดิ์ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วกลุ่มอสังหาครับโผล่มาเมื่อวาน <laughs> ผมนั่งดูกราฟนี่ก็โผล่มาสองตัวที่มันเบรกเส้นสองร้อยวัน เนี่ยฉะนั้นเป็นสัญญาณที่ดีของตลาดหุ้นนะครับผมผมจับสัญญาณจากตลาดหุ้นผมไม่สนใจข่าวเท่าไหร่สัญญาณของตลาดหุ้นดี นะค่อนข้างดีฉะนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องเดานะครับว่าการโหวตนายกคนที่สามสิบสองนะครับ วันนี้มันจะจบยังไง นะสัญญาณมันค่อนข้างชัดนะครับฉะนั้นเนี่ย ตลาดก็คงคลายกังวลแล้วนะครับนะก็ให้มันเป็นทางการเสร็จก็ก็คงจะเป็นอย่างนั้นไป นะแล้วก็ไปว่ากันใหม่นะครับ <laughs> อีกสี่เดือนห้าเดือนจะยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ปีหน้าก็ว่าไปนะครับมันก็ชัดเจนนะฮะที่จะที่จะไปต่อนะฮะนะคือรัฐบาลรักษาการก็สิ้นสุดนะฮะหลังจากที่ เข้ารัฐบาลชุดใหม่นะฮะเข้าถวายสัตย์รัฐบาลรักษาการก็ถือว่าสิ้นสุดการปฏิบัติงานแล้วก็เราก็จะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามา ชั่วครั้งชั่วคราวนะตามตาม เอ็ม โอ ยู อะไรของเขาว่าไปนะครับแต่ว่าตลาดก็คงจะคาดการณ์แล้วแหละนะครับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นทั้งเราก็จะเห็นตลาด มีการปรับตัวในหุ้นแถวสองหลายตัวนะที่มีการจริงๆมันไม่ใช่แค่สองกลุ่มนะฮะมีหลายกลุ่มที่ ที่ เอ่อเอ่อที่ที่มีการเขาเรียกว่าปรับตัวดีขึ้นนะครับนะผมยกตัวอย่างที่จ่อๆนะฮะอย่างเช่นพวกเอ่อพวก อะไรนะฮะประกันนะครับนี่ฮะอย่างตัว บี แอล เอ นี่ก็จ่อที่จะขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าก็ ที ไอ พี เอช เนี่ยหุ้นที่เราไม่ค่อยได้พูดพูดถึงกันเนี่ยก็เบรกเส้นสองร้อยไป คือผมเนี่ยนั่งดูกราฟทุกวันเนี่ยเอาจริงๆผมนั่งดูกราฟวันหนึ่งเนี่ยเป็นห้าร้อยตัวเลยนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมทำได้ยังไงนะแต่ว่าผมก็นั่งดูไป หลังจากที่เลิกงานตอนเย็นก็นั่งดูไปเนี่ยผมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตลาดคือเล่าให้ฟังว่า ข่าวสารเรื่องต่างมันจะ มันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ว่าตลาดมันต้อง response ไปในทางใดทางหนึ่ง นะฮะคือตลาดมันจะนำไปก่อนเสมออันนี้เป็นนี่เป็นนี่เป็น เป็นทริคนะฮะเป็นเทคนิคต่างๆที่ที่ต้องดูนะเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ก็ขึ้นมาหรืออย่างตัวอะไรนะฮะ ตัวเล็กๆอ่าไม่ใช่ตัวเล็กนะก็พอสมควรนะฮะอย่าง ที แอล ไอ ที่ยังอ่าที่ยังอะไรนะฮะกราฟยังไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเอ๊ะกลุ่มประกันเนี่ยมันจะเป็นตัว ถัดไปหรือเปล่าแต่ผมเห็นเนี่ยผมเห็น ที ไอ พี เอช ข้ามเส้นสองร้อยไปแล้วผมเห็น บี แอล เอ เริ่มทดสอบรอบที่สอง นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ ที แอล ไอ เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันลงไปต่ำกว่านี้นะต่ำกว่าสิบบาทมาแล้วนะครับลงไปถึงหกบาทกว่าๆแล้ว overbought นะเข้าใจว่าเป็น week เลยนะครับแล้วก็มีการปรับฐาน นะไอเนี้ยมันจะขึ้นต่อหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเราไม่เห็น low นะฮะที่มันเกิดขึ้นนะอาจจะกลับไปก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะอยู่อย่างนี้ไม่รู้แต่ว่าเราก็เห็นว่าหุ้นที่มันเคยลงแรงๆลงนานๆมานานแล้วอย่างเช่นกลุ่มอสังหาเนี่ยเออมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็น นะครับกลุ่มไฟแนนซ์มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นแต่กลุ่มที่มันเป็น leader มันก็ยังแข็งแรง นะคือมันมันพักตัวปรับฐานไหมมันมันไม่ถึงปรับฐานมันพักตัวเฉยๆ นะฮะพักตัวอยู่เส้นสิบวันยี่สิบวันบางตัวเนี่ยยังไม่ถึงเส้นห้าสิบนะส่วนใหญ่จะไม่ถึงส่วนใหญ่จะอยู่ที่เส้นยี่สิบวันบวกลบ นะฮะก็สถานการณ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คงเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าตลาดจะจะจะเป็นอย่างไรแต่ว่าผมเห็นสัญญาณจาก หุ้นเนี่ยหลายตัวที่อยู่ในกลุ่มของตัวแถวสองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับนะน่าสนใจฉะนั้นเนี่ยผมฝากพวกเราติดตามด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้ก็โหวตนายกก็ใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับล่วงหน้าแล้วกันนะครับแต่ก็หวังว่าจะมากอบกู้ สถานการณ์บ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นะฮะที่สำคัญสำคัญคือเศรษฐกิจเนี่ยอยากจะให้มันฟื้นสักทีนะครับ นะเศรษฐกิจบ้านเราที่มันไม่ฟื้นเพราะว่า เรื่องของการเมืองมันอ่อนแอ นะมันมีไม่มีความเสถียร นะฮะเสถียรภาพนี่มันมันแย่มามานานมากแล้วฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มัน ลุล่วงไปด้วยดีแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของชายแดนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ก็คงจะต้องไปเป็นประเด็นที่รัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามา จัดการนะฮะให้เรียบร้อย นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ พี่น้องชาวไทยก็รอมอนิเตอร์กันอยู่นะครับแล้วก็ยินดีล่วงหน้าสำหรับนายกคนที่สามสิบสองล่วงหน้าแล้วกันนะครับนะก็ก็วันจันทร์นะครับวันจันทร์เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับสวัสดีครับ